สวัสดีผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Camry นะครับตัว Extremo นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 17 นะครับเป็นล้อแท้ติดรถเลยนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อออกมากับรถประมาณปี 2016 นะครับโดยประมาณ นะครับก็ล้อตัวนี้นะครับติดกับรถตรงรุ่นมาเลย นะครับล้อของเขานะครับลายของเขานะครับก็จะเป็นลายก้านเล็กๆหน้าเงา นะครับก็จะมีเฉียงๆที่ปลายหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว Extremo นะครับเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับก็จะมี สัญลักษณ์นะครับหรือตาของ Toyota นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับกว้าง 7นะครับแล้วก็ offset อยู่ที่ 45 นะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้เห็นไหมครับผลิตก็ประมาณปี 17 นะครับเดือนเมษายนนะครับปี 17 เดือนเมษายนนะครับตัวนี้นะครับชัดเจน นะครับดูก่อนได้ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปค 5 รู 114.3 นะก็คือใส่ได้กับรถ Alphard Vellfire นะครับ Camry Vigo Revo ตัวเตี้ย Innova แล้วก็ Estima ได้ นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 นะครับหรือ 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับกับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ